ทัวร์ลง บ๊วย เชษฐวุฒิโดนวิจารณ์ยับพูดแบบนี้ไม่เหมาะกับเป็นพิธีกร กลายเป็นกระแสฮือฮาเมื่อ บ๊วย เชษฐวุฒิรับบทพิธีกรประกวดมิสแกรนด์สามจังหวัดชายแดนใต้สัญจรชลบุรี คือ มิสแกรนด์นราธิวาส มิสแกรนด์ยะลา และมิสแกรนด์ปัตตานี ที่ปีนี้เขาได้รับบทเป็นพิธีกรดำเนินงานในรอบตัดสิน แต่ก็ถูกกระแสวิพากษ์วิจารณ์กลับมาหลังเห็นการปฏิบัติหน้าที่ทั้งไม่เหมาะสม ที่มีอารมณ์ขำติดตลกขณะกำลังมอบช่อดอกไม้ให้กับสาวงาม ว่าช่อดอกไม้แบบสังฆทาน จนหลายคนทนไม่ไหวฟาดกันยับ และมีหลายช่วงที่หลายคนมองว่าวางตัวไม่เหมาะสม ทั้งติดเล่นและติดตลกมากเกินไป ต่างแสดงความคิดเห็นทั้งบอกว่า ขีดกลางผมฟังแล้วยัง งง ว่าพูดไปเรื่อยเอามาเป็นพิธีกรได้ยังไง ขีดกลางงานประกวดมันจริงจังไงพอมาตลกมันเหมือนไม่ถูกที่ถูกเวลา คนไม่ได้คิดเรื่องตลกเขาคิดเรื่องการแข่งขัน ขีดกลางพิธีกรประกวดนางงามต้องหรูแพงครับ ไม่ใช่พิธีกรตลก มันทำให้ไปคนละทิศละทางกัน ขีดกลางไม่เหมาะกับพิธีกรจริงๆ ขีดกลางคุณบ๊วย ไม่ขำไม่ ตลกค่ะ ขีดกลางใช่ บนอะไรไม่รู้ บนเวที พอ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 ตาปวยต้องเหมาะกับรายการ พี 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 โน้น ขีดกลางดูไม่มืออาชีพ เราไม่รอดูเลยใครได้ ขีดกลางเห็นหน้าก็รำคาญแล้วจ้า ห้าร้อยห้าสิบห้า ขีดกลางไม่ผ่านจริงครับ